สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีประกอบริกขุดบิทคอยน์กันนะครับ มีเพื่อนๆน้องๆหลายคนนะครับ อยากจะประกอบริกขุดบิทคอยน์แต่ว่าประกอบไม่เป็นนะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการประกอบริกกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการประกอบริกขุดบิทคอยน์เนี่ยมันจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูอุปกรณ์แรกที่เราต้องมีนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือตัว rig นะครับ ก็คือตัวเฟรมนี้เองเอาไว้สำหรับในการติดตั้งพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ มีข้อสังเกตในการเลือกตัว rig นะครับ เราจะใช้เป็นอลูมิเนียมโลหะพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับว่าตัวรอง riser นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เราวาง riser นะครับ ขอให้มันมีแผ่นโฟมหรือแผ่นยางนะครับ เพื่อที่จะทำให้ riser เราไม่ช็อตนั่นเอง riser คืออะไรนะครับ riser เนี่ยมันจะมีเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีแผงวงจรอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้า riser ของใครด้านล่างเนี่ยไม่มีโฟมหรือไม่มีแผ่นยางรองเนี่ยนะครับ เวลาเราไปแปะโดนกับโลหะเนี่ยนะฮะ มันจะลัดวงจรนะครับ ฉะนั้นขอให้มีแผ่นโฟมหรือแผ่นยาง ถ้าไม่มีเราก็ไปซื้อมาแปะเพิ่มเข้าไปได้นะครับ อันนี้สำคัญนะฮะ ไม่งั้นตัว riser จะช็อตและทำให้การ์ดจอของเราเสียนะครับ อุปกรณ์อันที่ 2 ที่เราจะต้องมีนะครับก็คือเมนบอร์ดนะฮะ ตัวนี้เราเรียกว่าเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดจะเป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขออย่างเดียวคือให้มันรองรับ PCI Express นะครับ แล้วก็ให้มันมีสล็อตเยอะๆนะฮะเพื่อรองรับการ์ดจอหลายๆใบนั่นเอง ตัวของผมที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นรุ่น ASUS C170A นะครับ รองรับ PCI Express 6 สล็อตด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 นะฮะสำหรับใครที่หาเมนบอร์ดแล้วมีสล็อตไม่พอทำยังไงก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะมีอะแดปเตอร์เสียบเข้าไป 1 ตัวแยกออกมาเป็น 4 หัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหารูปใส่ลิงก์แปะเข้ามาให้ดูนะครับไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 ที่เราต้องมีก็คือตัว CPU CPU นะครับใช้อะไรก็ได้นะครับ จะเป็น Celeron G540 ตัวละพันกว่าบาทก็ได้นะครับ เพราะว่าในการขุด Bitcoin เนี่ยเราไม่ได้ใช้แรง CPU นะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็น Intel i5 6600K นะฮะ ส่วน RAM นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น8 GB bus 3,200 แต่จริงๆ ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้ขนาด8 GB ส่วน bus เนี่ยจะเป็น 2133 ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ผมของเหลือมาก็เลยจับยัดเข้ามานะครับ ฉะนั้นในส่วนของตัว Mainboard CPU และ RAM นะครับ ไม่ต้องใช้ตัวแรงนะครับ เอาตัวธรรมดาธรรมดาถูกๆนี่แหละครับขอเน้นอย่างเดียวที่ Mainboard นะฮะให้มีสล็อตเยอะๆก็แล้วกันนะครับ rig ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ใช้ Hard Disk นะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ระบบ Hive OS นะฮะ โดยจะทำการ install ตัว Hive OS ลงตัว USB Thumb Drive ไปเลยนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการติดตั้ง Hive OS นะครับ ก็เข้าไปดูที่ช่องของเราได้นะครับ ในส่วนของ power supply นะครับ หลายคนถามมาเยอะนะครับว่าจะใช้อะไรดีนะครับ ขนาดกี่วัตต์นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวการ์ดจอที่คุณเลือกใช้นะครับ ว่ากินไฟขนาดไหนนะฮะ สมมุติว่าถ้าคุณใช้เป็น RTX 3060 Ti แบบผมนะฮะ ผมจะใช้เป็น power supply 2 ลูกนะฮะ ลูกแรกเนี่ย 860 วัตต์ ส่วนลูกที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 760 วัตต์นะฮะ ที่ power supply ลูกแรกใช้วัตต์เยอะกว่า เนื่องจากว่าผมจะต้องเอาไฟเลี้ยงเนี่ยครับไปจ่ายให้กับตัว เมนบอร์ด CPU และ RAM ด้วยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยลูกแรกก็เลยจะใช้ไฟเยอะกว่านิดหนึ่งนะฮะ โดย power supply 1 ตัวจะใช้ต่อการ์ดจอ 3 ใบด้วยกันนะฮะ นอกจากเรื่องจำนวนวัตต์ที่ต้องใช้แล้วนะครับ มีอีกอันนึงที่เราต้องดูด้วยก็คือหัว PCI Express นะครับที่เขาให้มาเนี่ยเพียงพอในการต่อการ์ดจอเราหรือเปล่านะครับ อย่างตัว Seasonic ตัวนี้นะครับเขาจะให้หัว PCI Express มาทั้งหมด 4 เส้น 1 2 3 4 นะฮะ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าการ์ดจอของเรานะครับ ถ้ามันเป็นการ์ดจอที่ใช้ 8 พินหัวเดียวเนี่ย มันก็พออยู่ 3 เส้นก็ต่อได้การ์ดจอ 3 ใบ แต่ว่าการ์ดจอส่วนใหญ่ในตลาดนะครับ มันจะใช้ 8 พิน 2 หัว ทีนี้ถามว่าทำยังไงมีมาให้ 4 เส้นนะฮะ วิธีแก้นะครับให้เราไปซื้อตัวนี้ครับ ตัวแยกสาย PCI Express นะฮะ 1 ออก 2 นะฮะ เราก็เอาปลายด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับตัวสาย PCI Express ที่จาก power supply นะฮะ มันก็จะออกมาเป็น 2 หัว ฉะนั้นเส้นนี้เราก็จะสามารถต่อการ์ดจอได้ 1 ใบแล้วนั่นเองนะครับอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งที่คุณต้องมีนะครับ ในกรณีที่คุณใช้ power supply 2 ตัวนะครับ คุณจะต้องทำการพ่วง power supply เข้าด้วยกัน เพื่อที่ว่าเวลาคุณเปิด ริกขุด Bitcoin เนี่ย power supply 2 ตัวมันถึงจะติดพร้อมกัน สายพ่วง power supply ตัวนี้ใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวในการประกอบเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีต่อมานะครับ นั่นก็คือตัว riser นะครับ riser คืออะไรนะครับ riser เนี่ยคือตัวที่เราเอาไว้ต่อกับการ์ดจอนั่นเองนะฮะ เนื่องจากว่าการที่เราจะเอาการ์ดจอทั้ง 6 ใบนะครับ เสียบลงเมนบอร์ดเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะฮะ เนื้อที่มันไม่พอนะฮะ เราเลยจำเป็นต้องยกตัวการ์ดจอขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็จะใช้สาย riser ตัวนี้นะครับ ต่อเจ้าการ์ดจอจิ้มลงเข้าเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ วิธีการเลือกซื้อ riser นะฮะ ถ้าสังเกตดูเนี่ย riser เนี่ยแนะนำให้ซื้อเป็นตัว 8 cap 8 cap คืออะไร 8 cap คือ 8 capacitor นะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะฮะ ตัว capacitor ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟนะฮะ ซึ่งมันจะทำให้การจ่ายไฟได้นิ่งนะฮะ ตัวรุ่นแรกเริ่มเนี่ยมันจะมี capacitor แค่ 4 ตัว 1 2 3 4 นะครับ รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมี 8 แล้วก็รุ่นล่าสุดตอนนี้มี 10 capacitor แล้วนะฮะ ขอ rig ของผมนะต้องใช้ผสมเนื่องจากว่า สายไฟเลี้ยง riser เนี่ยมันไม่พอนะฮะผมจำเป็นต้องใช้สาย Molex อย่างละหนึ่งแต่ว่าตัว riser ที่เป็น 8 cap เนี่ยมันไม่มีพอร์ต Molex มาให้นะครับ เลยจำเป็นต้องใช้ตัว riser 4 cap นะฮะเนื่องจากจะมีพอร์ต Molex มาให้อยู่ตรงนี้ 1 พอร์ตนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า power supply ของคุณนะครับสามารถต่อหัว 6 pin ได้พอนะฮะ6 ใบนะครับนี่หัว 6 pin จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ซื้อแบบ 8 cap มาได้เลยนะครับตอนที่ผมซื้อ 8 cap สมัยนู้นอ่ะมันยังไม่มี 8 cap ที่มี Molex นะตัวเล็กๆนี่คืออะไรนะครับตัวเล็กๆนี้ก็คือตัวอะแดปเตอร์ที่เราจะเอาไว้เสียบเข้าเมนบอร์ดนะฮะเดี๋ยววิธีการประกอบเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับโอเคทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการประกอบริกขุดบิทคอยน์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับในการประกอบริกขุดบิทคอยน์นะครับขั้นแรกเลยนะครับก็ให้เราทำการติดตั้ง CPU ลงบนเมนบอร์ดนะครับติดตั้งพัดลมระบายความร้อน CPU ให้เรียบร้อยนะฮะใส่แรมลงไปบนเมนบอร์ดแล้วก็วางเมนบอร์ดลงบนแท่นเครื่องนะครับต่อมานะครับให้เราทำการเสียบไฟเลี้ยงตัวเมนบอร์ดนะครับโดยดึงสายจาก power supply นะครับตัวหลักของเราเข้ามาเสียบนะครับอันนี้จะเป็นตัวไฟเลี้ยง CPU นะครับขั้นต่อมานะครับให้เราทำการพ่วง power supply 2 ตัวเข้าด้วยกันนะครับโดยใช้สายพ่วงนะครับสายพ่วงตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ 2 หัวด้วยกันนะฮะหัวที่มีเส้นเยอะๆนะครับให้เสียบเข้ากับ power supply ตัวหลัก นะครับเสียบเข้าไป ปึ้งส่วนหัวที่มีสายไฟ 2 เส้นนะครับให้เสียบเข้ากับ power supply ตัวรองของเรานะครับ เราก็เอาสาย 24 พินเนี่ยนะครับของ power supply ตัวรองนะครับมาเสียบเข้ากับตัวสายพ่วงนะครับ เสียบเข้าไป ปึ้งเมื่อเราทำการพ่วงเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาตัวปลายสายอันนึงเนี่ยเสียบลงบนเมนบอร์ดนะครับเท่านี้ก็เป็นการพ่วง power supply 2 ลูกเสร็จแล้วนะครับส่วนสายตัวนี้นะครับคุณก็หาวิธีจัดเก็บให้มันสวยงามเรียบร้อยนะครับตามท้องเรื่องก็ หาตัว zip tie มาล็อกเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะทำการติดตั้ง riser นะครับที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแต่นะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้ง riser ลงบนเมนบอร์ดหรือเสียบการ์ดจอเข้าไปนะครับแนะนำว่าให้ทำการ test riser ซะก่อนนะครับว่าช็อตหรือเปล่านะครับวิธีการ test riser นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็เอาสาย PCI Express เนี่ยนะครับ6 pin เนี่ยจิ้มเข้าไปที่ตัว riser เลยนะฮะแล้วก็ทำการเปิด power supply เพื่อดูว่าไฟ riser ติดหรือเปล่านะครับแล้วก็มีควันมีการช็อตหรือเปล่าถ้ามันไม่ช็อตไม่ไหม้นะฮะเปิดติดปกติเราก็ปิดเครื่องแล้วก็ทำการประกอบได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะทุกครั้งที่ซื้อ riser มาใหม่นะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้ง riser เข้ากับการ์ดจอกับเมนบอร์ด test ไฟดูก่อนนะครับว่า riser ช็อตหรือเปล่านะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง riser นะฮะเราก็เอาเจ้า riser เล็กๆตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ตัวเล็กตัวนี้นะครับเสียบลงบนเมนบอร์ดนะครับ ก็เสียบไล่ไปเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ตัว riser ตัวนี้ขยับนะครับ ผมก็จะ ใส่ตัวกิ๊บล็อกเข้าไปด้วยนะ ตัวนี้ไม่จำเป็นนะฮะใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะแต่ผมชอบใส่ให้มันแน่นหนาไม่ให้มันขยับโยกเยกนั่นเองนะฮะ เสียบสาย USB ลงไปนะครับ ปลายข้างหนึ่งเสียบลงไปนะฮะส่วนปลายสายอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็เอามาเสียบเข้าที่ตัว riser ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะมีพอร์ต USB อยู่แล้วก็เสียบเข้าไปโอเคนะครับ ตัวนี้ผมต้องใช้สายไฟเลี้ยงเป็น Molex เนื่องจากว่าสาย PCI Express ผมมันมีไม่พอนะฮะก็เลยต้องใช้สาย Molex แล้วก็เสียบไฟเลี้ยงเข้ากับตัว riser แนะนำนะครับว่า พยายามหลีกเลี่ยงการใช้สาย Molex แบบนี้ เนื่องจากว่าสาย Molex แบบนี้จะจ่ายไฟสูงสุดได้ประมาณ 54 วัตต์ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ได้แค่ 30 วัตต์ ทีนี้เนี่ย การ์ดจอของเราเนี่ย ถ้าเราดึงไฟเยอะนะ โดยเฉพาะพวกรุ่น 3080 3070 เนี่ยมันอาจจะดึงไฟเกิน 200 วัตต์ในการขุดเหรียญ Ethereum นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้สายไฟไหม้ได้นะ แต่ว่าตัว 3060 Ti ของผมเนี่ยใช้ไฟในการขุดประมาณ 130 วัตต์ถึง 140 วัตต์โดยประมาณนะฮะ ซึ่งตัว 8 pin เนี่ยมันจ่ายไฟได้ 150 วัตต์นะครับ บวกไอ้นี้อีก 50 วัตต์ก็คือ total ประมาณ 200 วัตต์ ฉะนั้นมันก็เลยเพียงพอนะครับสำหรับใครที่ใช้สาย SATA แปลงเป็น 6 pin อันนี้ไม่แนะนำเลยนะฮะ อันนี้มีโอกาสไหม้สูงเลยนะครับ โอเค เราก็ดูหัวแล้วก็ เสียบสาย Molex เข้าไปนะครับ ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้สาย Molex จริงๆนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ 1 Molex ต่อ1 riser นะฮะถ้าคุณสังเกตดูเนี่ยสาย Molex มันจะมี 1 2 3 4 หัวนะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเอาอันเนี้ยต่อทุก riser อันนี้ไม่แน่นอนนะฮะ1เส้นต่อ1 riser พอนะฮะ อันนี้แนะนำเลยถ้าจำเป็นต้องใช้ Molex นะครับ หลังจากที่เราต่อสายไฟ riser เสร็จเราก็เอา การ์ดจอนะครับมาเสียบลงไปนะฮะ ถ้าตัวไหนมีตัวล็อกก็ล็อกเข้ามาด้วยนะครับเพื่อความแน่นหนา แล้วก็วางลงบนแท่นเลยนะครับ แล้วก็ทำการ ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับแหมมีไขควงไฟฟ้ามันก็สะดวกหน่อยนะฮะ ทำคนเดียวก็ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่า ใช้ขันมือทำคนเดียวนี้จะยากหน่อยนะครับ โอเค เสร็จไปแล้ว 1 ตัวนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ ทั้ง 6 ใบนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งการ์ดจอและ riser เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะเราก็ทำการต่อไฟเลี้ยงเข้ากับตัวการ์ดจอนั่นเองนะครับ ก็ลุยกันเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็เป็นการรวบเก็บสายไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียบไฟดูดีกว่านะครับ ว่า rig ตัวนี้เปิดติดหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ rig ก็ติดนะฮะการ์ดจอทำงานทุกตัวนะครับ CPU ทำงานพัดลม CPU ทำงานนะครับ riser ทุกตัวทำงานนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบริกขุดบิทคอยน์ของเรานะครับ ใครมีคำถาม ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ติดตรงไหนไม่แน่ใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ